ละไม้คนละไม้ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน อ้าวแยกกันกินเลยทีนี้แยกกันกิน อ่ะไอตัวนี้อ้าว
ไปคนละไม้ละไม้ พี่นิกเอาไปใกล้ๆขากล้องหน่อยสิโอ้ย
<laughs> โอ้ย อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็นะเดินทางจากวังเยี่ยมมาถึงจำปาดงแล้วนะฮะพร้อมกับไก่12ไม้นะฮะ เมื่อเช้านี้ก็มีคุณ PS I love you นะครับผมนะร่วมสมทบทุนนะฮะผ่านสติ๊กเกอร์มาด้วยนะพี่เสือก็เลยนะมาซื้อไก่ให้ทั้งหมด12ไม้นะฮะ ตอนนี้จริงๆแล้วพี่เสือจะซื้อ15นะครับแต่เผอิญว่าที่ร้านเขาเนี่ย
มันมีแค่นี้
ไม่มีนะครับหมดร้านมีแค่12ไม้นะฮะ อ่ะทีนี้เป็นอะไรลูกอ่ะมาพี่เสือป้อนมาอย่างงอนอย่างงอนอย่างงอน
อ่ะ ติดเปื้อนดินละมั้งนั้น เขาไม่กินเลยเขาวางไว้เฉยเอาเก็บไว้ให้แม่เอาให้เขากินพรุ่งนี้ก็ได้เอาไว้พ่อให้แม่คำใสให้กินพรุ่งนี้
คืออันเนี้ยมันเป็นไก่ย่างที่อบสมุนไพรที่หอมสมุนไพรมันอร่อยมากเลยนะพี่เสือก็
นู่นเขาไม่กินแล้ว
แอบกินไปหน่อยหนึ่งแล้วนะฮะทีนี้งอนอะไรครับมา
เขาไม่กินเลย
พี่เสือป้อนมาพี่เสือป้อนมา
เก็บไอเอาฝากแม่คำใสไว้ให้เขากินพรุ่งนี้
พี่เสือป้อน มา ไม่เขางอนต้องป้อนเขา
เหรอ โอ้ยจะกินจากมือก็บบอกเนาะ
เขางอนไงเพราะว่าทำไมเขาถึงได้ หนึ่งไม้เท่าคนอื่นเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้ว
อ๋อ
ของเขาต้องพิเศษ
ต้องป้อนด้วย
ต้องป้อนด้วย
โอ้โหพี่นิก
เพราะเขางอนเขารอมา3 วันแล้วไงเสือผิดสัญญาเขามา3 วันแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องเอาใจเป็นพิเศษก็ต้องมาป้อน
เอา
นะต้องป้อนให้กินแบบนี้ก็ถึงจะโอเค จะให้เขาเอาไปกินเองเขาก็ไม่กิน